อาตมาคิดถึงโบราณโบราณเมื่อก่อนสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา สืบทอดพระพุทธศาสนามาถึงกุลบุตรลูกหลาน ย้อนหลังไปโยม หกสิบ ห้าสิบ หกสิบปีไม่มีการถ่ายทอดออกอากาศ แต่ละบ้านมีวิทยุเครื่องหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถือว่ามีหน้ามีตา แก่หมู่บ้านนั้นๆอย่าพูดถึงโทรทัศน์เลยโยม แม้แต่บ้านหนึ่งนะ มีโทรทัศน์ขาวดำก็ถือว่าคนไปรวมกันเต็มเลยโยมเหมือนดูหนังดูละครนะคนจะเต็มบ้านเลย ยิ่งมีวิทยุเครื่องหนึ่งก็หัวจุ้มเข้ากันนะ ฟังนิยายฟังนิยายผีฟังขำขันไม่ออก แต่ปัจจุบันนะท่านมีการถ่ายทอดธรรมะออกอากาศ โบราณโบราณท่านบอกว่าการได้จารึกจารตัวหนังสือบนใบลาน เป็นธรรมะเป็นคำสอนเป็นการแนะนำให้สร้างคุณงามความดี ตัวอักขระตัวหนึ่งหนึ่งนะมีบุญมีกุศลมีค่ามหาศาลคนไหนได้จารลงในใบลาน ถือว่าได้สร้างพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งในพุทธศาสนาว่าอย่างนั้นนะโยมนะ เห็นไหมเมื่อก่อนเอาใบลานมาเขียนลงแต่ละตัวอักษร เขียนแล้วก็แพงแพงไม่ออกเอ้ยเพิ่นเอาผ้าไหมพุทธมหอไว้เอาไปถวายครูบาอาจารย์ ฉะนั้นปัจจุบันนะครูบาอาจารย์ท่านก็พัฒนาไปตามโลกาภิวัตน์โลกานุวัตน์หมุนไปตามโลกอนุโลมไปตามโลก โลกเขาเป็นยังไงเราต้องให้ทันเขาเทคโนโลยีก็ต้องศึกษาด้วย ฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่มีการจัดตั้งสถานีวิทยุออกอากาศมีค่าใช้จ่ายโยม ธรรมะเผยแผ่ไปตามคลื่นของอากาศ คนที่ได้สดับรับฟังคนที่มีความทุกข์โยมก็ได้บุญมหาศาลเช่นเดียวกัน ไม่ต่างจากคนโบราณโบราณจารอักขระพยัญชนะลงในใบลานก็มีบุญมีกุศล เหมือนดังได้สร้างพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนะสืบทอดพุทธศาสนา โยมเอ้ยคนเรามีความทุกข์ ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนนอนก็นอนนอนร้องห่มร้องไห้ไม่มีที่พึ่ง สามีไปมีเมียน้อยบางคนจะฆ่าตัวตายกินยาตาย เปิดขึ้นวิทยุได้ยินเสียงธรรมะหยุดกึกเลยฟัง การคิดจะฆ่าตัวตายนี่เปลี่ยนเลยโยม เสียงธรรมนี้มาจากไหนหนอท่านอยู่ที่ไหนหนอ มาหาครูบาอาจารย์มานั่งฟังธรรมกับพวกเรา การคิดจะฆ่าตัวตายเปลี่ยนเลยโยม เหมือนได้แสงสว่างนี่อานิสงส์ถึงขนาดนั้นนะโยมนะ เหมือนสมัยโบราณโยมปัตตาจรา นางเป็นภิกษุณีอีกองค์หนึ่งเป็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งขึ้นมาจากความทุกข์เช่นเดียวกัน นางเป็นคนที่สวยสดงดงามมากเป็นลูกเศรษฐีอยู่ปราสาทสามฤดู พ่อแม่มีลูกสาวคนเดียวหวงแหนนักหนาเหมือนไข่ในหิน อืมไม่ให้ใครได้ประสบพบเห็นง่ายๆก็เอาลูกขึ้นไปบนปราสาท คือความรักความหวงแหนนั้นโยม อืมแต่ด้วยธรรมชาติของวัยสาว ก็ให้มานพคนใช้ข้าทาสบริวาร ชายคนหนึ่งขึ้นไปส่งข้าวปลาอาหารโยมเอ้ยคนไม่เคยได้เห็นหน้าค่าตาผู้ชาย แต่ธรรมชาติมันมีอยู่ในประจำจิตประจำใจทุกคน นางก็เลยจิตเกิดจิตปฏิสัมพัทธ์กับชายหนุ่มคนนั้นซึ่งเป็นข้าทาสบริวาร เกิดความเสน่หารักใคร่กันเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติ ก็เลยเกิดการได้เสียกัน พ่อแม่ก็ดุด่า ก็เลยหนีตามกันไปอยู่ป่า ขวดขุดหัวเผือกหัวมัน เก็บผลไม้รากไม้ตามภาษาธรรมชาติอยู่กันมา อยู่ไปสักพักนางก็ตั้งครรภ์ อืมคนเหล่านั้นเมื่อเกิดความทุกข์ถึงคิดเห็นคุณของคุณพ่อคุณแม่ ลูกจองขางจองแอวถึงนึกขึ้นถึงคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่าโบราณแม่นอิลี จนท้องแก่ก็จะคลอดระลึกถึงคุณบิดามารดา จะกลับคืนบ้านเกิดขอกลับไปคลอดกับพ่อกับแม่ ชายหนุ่มกลับมาจากหาหัวเผือกหัวมันผลไม้รากไม้กลับมาถึงกระท่อมเล็กๆไม่เห็นภรรยาตามหา ตามมาจนถึงกลางทางออดอ้อนอ้อนวอนกลับคืนอยู่ด้วยกัน ชิดถิ่มข่อยไปไส เฮาว่าสัญญากันแล้วสิหากันแพ่งกันบ่ถิ่มบ่ปากัน เจ้าถิ่มข่อยไปเขาจะนำผู้ใดนะก็ใจอ่อนกลับคืนไปอยู่ด้วยกันทำคลอดให้กันเองโยม เป็นลูกชายน่ารักท่าตาน่ารัก เลี้ยงดูมาตามประสา ลูกคนแรกนะก็กำลังหัดเดินต่อแตะ พูดพ่อจ๋าแม่จ๋า สักครู่หนึ่งสักพักหนึ่งก็ตั้งครรภ์อีกคนที่สอง นางก็จูงลูกแล้วก็อุ้มท้องแก่ๆกลับจะคืนบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง ชายหนุ่มก็กลับมาจากหาอยากหากินตามภาษาชนบทบ้านนอกคอกนาเรา ไม่เห็นหน้าลูกน้อยกับภรรยาตามมาก็อ้อนวอนเหมือนเช่นเคย นางก็ใจอ่อนกลับไปคืนบ้านเกิดเอ้ยกลับไปคืนอยู่กับท่อมเล็กๆกับท่อมเล็กๆกับสามี สามีก็ทำคลอดให้ภรรยา เมื่อทำคลอดเสร็จก็จะไปหาฟืนนะให้ภรรยาอยู่ไฟ ในขณะที่หาฟืนออกไปนะฝนตกฟ้าร้องคะนองลมกระโชกแรงพายุกระหน่ำฝนตกหนักเลย ชายหนุ่มก็หลบไปอยู่ใต้ต้นไม้บนจอมปลวก อสรพิษร้ายที่อยู่ในจอมปลวกได้กินเหงื่อกินไคลของมนุษย์ น้ำไคลไหลย้อยไปตามน้ำฝนที่ชำระล้าง อสรพิษก็โผล่ขึ้นมาจากจอมปลวกชกชายหนุ่มคนนั้นถึงแก่ชีวิต เมื่อนางคลอดเสร็จด้วยความอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ก็สลบสลายหลับไปฟื้นขึ้นมาไม่เห็นหน้าสามีเกิดสังหรณ์ใจ เดินกระเลอะกระเซิงคราบเหงื่อคราบเลือดยังติดเปื้อเปื้อน ผ้าถุงอยู่เลย เดินกระเซาะกระเซิงไปเห็นสามีนอนตายอยู่บนจอมปลวกร้องห่มร้องไห้กอดศพสามีพิไรลำพัน ไม่มีเรี่ยวแรงจะขุดหลุมฝังศพสามีได้แต่เอากิ่งไม้เอาใบไม้มาปกมาคลุมกันอุจจาตา เสร็จแล้วนางก็อุ้มลูกเล็กๆเพิ่งเกิดในคืนนั้นเองก็จูงแขนลูกเล็กพอเดินได้ กลับคืนสู่ครอบครัวหาคุณพ่อคุณแม่ เดินมาถึงลำธารเมื่อก่อนพอเดินข้ามได้แต่เมื่อคืนเกิดพายุฝนฟ้ากระหน่ำน้ำป่าไหลหลาก จะเอาลูกสองคนข้ามไปพร้อมกันก็ไปไม่ได้ ก็เลยบอกลูกเอ้ยรอแม่อยู่ฝั่งนี้นะ แม่จะพาน้องข้ามไปฝั่งโน้นก่อนเชื่อฟังแม่นะลูกนะอย่าดื้อนะ จ้าแม่ลูกก็รับปาก นางก็เอาลูกคนเล็กชูขึ้นเหนือศีรษะ เดินไปอย่างไปเดินไปอย่างไป หันหลีหันขวาง ห่วงลูกน้อยคนโตอยู่ฝั่งก็ห่วงโยม อืมเดินไปเมื่อน้ำถึงคอก็ชูลูกขึ้นเหนือศีรษะ จนกระทั่งเอาลูกไปฝังอีกฟากหนึ่ง เทพดาเอ้ยขอฝากลูกฝากเต้าด้วยเด้อ อย่าให้มีอันตราย นางก็ ข้ามมารับลูกคนเล็กลูกคนเล็กก็นั่งรอแม่อยู่ฝั่งทางโน้น เมื่อนางเดินกลางมาถึงลำธารเหยี่ยวบินหาอาหารเฉียวโฉบมาเห็นอูแว่อูแว่เป็นก้อนเลือดแดงๆกระเดวกระเดวอยู่ เหยี่ยวตอนนั้นก็โฉบลงมาขยุ่มเอาลูกของนางไปต่อหน้าต่อตา นางเห็นดังนั้นก็ยกมือขึ้นตะเกียกตะกายบนอากาศอย่าลูกข้าไปอย่าลูกพวกข้าไป ลูกคนโตที่อยู่ฝั่งเห็นแม่ยกมือชูขึ้นกวักร้องเรียกเหยี่ยวก็นึกว่าแม่กวักร้องเรียกตัวเอง วิ่งฝ่ากระแสน้ำลงไปนางหันมาเจอลูกอย่าวิ่งลงมา จมหายไปต่อหน้าอีกคนหนึ่ง ถ้าเป็นเราละโยมเอ้ยเมื่อคืนสามีก็ตายบัดนี้ลูกทั้งสองตายต่อหน้าต่อตา ทุกข์ทรมานแสนสาหัส นางก็เลยกระเซาะกระเซิงมีที่พึ่งหนึ่งเดียวในดวงใจในขณะคือคุณพ่อคุณแม่ที่จากมาสองสามปีแล้ว นางเดินไปร้องไห้ไป คนที่เดินสวนทางมาก็จำได้นั่นใช่ปัตตาจาราหรือเปล่าใช่ นางไปอยู่ไหนมาหลายปี นางก็ร้องไห้ บอกเราจะกลับไปหาพ่อหาแม่พ่อแม่เราอยู่สบายดีไหมโอ้นางอย่าพูดถึงเลย เห็นไหมนั่นกองไฟยังลุกอยู่เลยควันยังขึ้นอยู่เลยเอ้ามีอะไรเหรอเมื่อคืนนี้ฝนฟ้าคะนองลมพายุพัดกระหน่ำพัดปราสาททับ สองสามีภรรยาตาย ญาติเด็กพี่น้องถึงได้ไปทำประชันไม่จิตพึ่งเผาเสร็จ นางได้ยินดังนั้นว่าพ่อแม่ก็ตายแล้วพึ่งเผา ควันยังขึ้นอยู่เลยล้มลงสิ้นสติสมประดี เขาก็บีบนวดเฟ้นเป่าน้ำ ฟื้นขึ้นมาร้องไห้แล้วก็หัวเราะหัวเราะแล้วก็ร้องไห้กระเซาะกระเซิงโยมถึงผ้าถึงผ่อนท่อนสบายหลุดลุ่ยเลย ผมเป็นกระเซาะกระเซิงกลิ้งเกือกไปมา นางเป็นบ้าโยม ในที่สุดนางด้วยบุญบารมีที่นางได้สะสมอบรมมา พระพุทธเจ้าในขณะที่แสดงพระธรรมเทศนาอยู่ บุญบารมีของนางไปต้องขายพยานของพระองค์ พระองค์ก็รู้แล้วตั้งแต่คืนตีสามตีสี่บัดนี้ พระองค์เล็งขายพยานไป ใครหนอที่มีบุญบารมีอันบรรเจิดเพลิดเพลิวเต็มเปี่ยมแล้วที่เราสมควรจะแสดงพระธรรมเทศนาโปรดก็เห็นนางในขายพยาน พระองค์ก็ทรงนั่งแสดงธรรม เทศนาที่พระเชตวันมหาวิหาร ด้วยความเป็นบ้านนางก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนมาไหนโยมแต่ด้วยบุพกรรม อดีตชาติปางก่อนที่นางได้สะสมอบรมมาดลจิตดลใจดลบันดาล ให้นางเดินหน้าบ่ายหน้าไปสู่เชตวันมหาวิหาร ในขณะนั้นพุทธบริษัททั้งหลายกำลังนั่งสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนโยม นางไม่มีผ้าผ่อนทอนสบายห่มกายเลยเดินไปเปลือยกายล่อนจ้อน คนทั่วไปก็มองเห็นเดินเข้าไปอีบ้าอย่าเข้ามา อย่าให้มันเข้ามาบางคนก็ร้องกันบอกกันตะโกนโวกเวก นางก็เดินไปพระพุทธองค์ทรงเห็นบอกว่า อย่าห้ามนาง ให้นางเดินเข้ามาเถิด คนทั่วไปก็เลยปลดเรื่องผ้าผ่อนท่อนสบายห่มกายให้นางกันอุจจาตา นางเดินได้ไปด้วยคอยสายตาเมื่อลอยพุทธองค์ก็ทรงเปล่งพุทธานุภาพแผ่ไปในดวงจิตของนาง ปัตตาจลาเอ้ย นางได้สติคืนมาทันที ทรุดลงก้มลงกราบต่อหน้า ปัตตาจลาทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติ อุปทานอย่ายึดมั่นถือมั่น คนเราเกิดมาตามกรรมไปตามกรรมไม่อยู่อำนาจของใคร เขาเหล่านั้นเป็นสิ่งสมมุติไม่ใช่ลูกเต้าของเราสามีภรรยาบิดามารดาของเราเป็นเพียงสิ่งสมมุติให้นางปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นเถิด ใจนางก็คล้อยตามไปทำพระเทศนาได้ปลงวางภาระทั้งหลายต่างปวงแห่งอุปทานความยึดมั่นถือมั่น จิตใจของนางก็ได้เข้าสู่โสดาบันปฏิมโสดาปฏิผล ได้ออกบวชเป็นภิกษุณีได้บำเพ็ญจนสำเร็จพระอรหันต์โยมฉะนั้นการจัดตั้งสถานีวิทยุโยม คนเรามีความทุกข์ยิ่งสมัยปัจจุบันสังคมบีบบัดรั้นภาวะเศรษฐกิจ ลูกเต้าเหล่าหลานสร้างปัญหาให้พ่อแม่สามีภรรยาทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความทุกข์หากได้บุญบารมีนะคนเราเมื่อคิดจะฆ่าตัวตายกินยาตายผูกคอตายทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ตัวเอง อืมเอาออกจากความทุกข์นี้ได้นะแก๊กหนึ่งแห่งคลื่นวิทยุได้หมุนไป พระพุทธองค์ กุลบุตรลูกหลานที่ออกบวชเป็นสาวกเป็นพระเจ้าประสงค์นี่คือกุลบุตรลูกหลานที่ท่านมีบุญได้มาบวชโยมสืบทอดพุทธศาสนา ทำหน้าที่เผยแผ่ เป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณธรรมเอาธรรมะ ไปฝากจิตฝากใจตามอากาศหากบุญบารมีเราได้สร้างสมร่วมกันมา ก็จะได้ช่วยกันออกจากฝั่งแห่งทุกข์นั้นได้โยมเอ้ย ฉะนั้นครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์กุลบุตรลูกหลานที่ได้มาบวชล้วนแล้วแต่เห็นความทุกข์ ได้มาบวช เห็นพระคุณบุญคุณของพ่อของแม่ค่าน้ำนมของแม่ไม่ลืม ลูกเอ๋ยเกิดขึ้นโตมาแล้วแม่เลี้ยงเจ้าด้วยความลำบากยากนักหนาตายายเลี้ยงเจ้ามาด้วยความยากลำบาก โตขึ้นมาบวชให้ปู่ให้ย่าด้วยนะ ใหญ่ขึ้นมาบวชให้แม่แน่เด้อใจแม่เลี้ยงยาก แม่เอาไปฝากไว้เป็นลูกพระพุทธเจ้า ถึงหลอดลมหลอดตายมา ก็เลยได้มาบวชให้คุณพ่อคุณแม่โยม ฉะนั้นวันนี้นะครูบาอาจารย์ได้มารวมกัน ด้วยบุญกุศลของท่านเจ้าอาวาส ที่ท่านได้ไปสร้างบุญบารมีแผ่ไพศาล ครูบาอาจารย์ สาธรรมิกอยู่ไกลแสนไกลดันด้นมาโดยเฉพาะอาตมาที่มาจากมุกดาหาร ท่านก็ได้เคยไปช่วยอาตมาเมื่อก่อนใน อาตมาก็อยู่บึงเขาหลวงกับพระอาจารย์สาครอริโยเมื่อสักครู่นี้เป็นพี่ชาย ไม่ใช่พี่ชายโดยสายเลือดแต่พี่ชายด้วยธรรมะ บางทีพี่ชายน้องชายที่เกิดจากครรภ์มารดาเดียวกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีนะแย่งสมบัติแย่งที่ไร่ที่นาแย่งบ้านแย่งที่ดิน แต่ว่าพี่ชายในทางพุทธศาสนา ท่านมีจิตเมตตาให้กันโยมไปไปธุดงค์ นั่นเธอได้กล้วยหน่วยหนึ่งมองซ้ายมองขวาโอ้ยตัดแบ่งครึ่งกัน ย่างเธอได้ขนมถั่วดินแผ่นหนึ่งไม่ออกเอ้ยบิให้กัน แต่ไปแห่งตัวหนึ่งบิแบ่งครึ่งกัน มือหนึ่งได้ฉันแค่นั้นเมื่อมือไม่ออกย่างต่อไป ท่านเคยทุกข์ด้วยกัน สุขด้วยกัน จากกันไปอยู่คนละทิศคนละทางสิ่งเหล่านั้นเป็นสายสัมพันธ์ เป็นน้ำจิตน้ำใจ เราก็เคารพนับถือเห็นไหมเรากราบเราไหว้กันได้โยม อาตมากับพระอาจารย์เทพทิวาพระครูประภากรโสภิต อาตมาบวชวันที่หนึ่งเมษายนปีสามสองท่านบวชเดือนกุมภาพันธ์ปีสามสอง อาตมากราบท่านโดยศิโรราบ ปกติแล้วห่างกันแค่ไม่กี่เดือนทำไมบางบางทีท่านก็ไม่กราบกันแต่เรากราบท่าน กราบเพราะอะไรโยมคุณธรรม ท่านบวชก่อนเราเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งที่ท่านออกปฏิบัติ ท่านมีศีลธรรมมีศีลจรวัตรอันงดงามอดทนอดกั้นอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดือนหนึ่งที่เรายังไม่ได้บวชเราทำอะไรกินเหล้าเมายา อยู่ท่ามกลางแสงสีเสียงในกรุงเทพ เรื่องบุญเรื่องกุศลไม่ทำเลยฉันเดือนหนึ่งที่ท่านบวชก่อนเราเรากราบท่านโดยศิโรราบ ท่านบวชก่อนเราเราอ่านหนังสือไม่ออก พระอาจารย์ครับ เพิ่นพาสวดมองได้แน่ เอาหนังสือมาสิบอกในเด้อสวดตัวในเด้อ นั่นแหละคือบุญคือกุศลโยมท่านเมตตาบอกเราถือเป็นครูบาอาจารย์ได้ท่านบอกเราก็ตามเป็นบุญเป็นกุศลเป็นครูบาอาจารย์ฉะนั้นนั่นคือกราบคุณธรรมโดยศิโรราบ อาตมาได้ไปอยู่ที่วัดป่าคำน้ำบุญท่านมาอยู่ที่ภูทอก ก็ได้ไปช่วยเป็นกำลังใจให้อาตมาสร้างศาลาพาญาติพาโยมไปเลื่อยไม้ให้เต็มรถตู้โยมสิบกว่าคนโยมคืนเดียวทั้งทั้งคืนท่านไม่ได้นอนเลยอยู่เป็นกำลังใจให้ ต่อมาพระอาจารย์ช้างมรณภาพอุบัติเหตุ อาจารย์นายมีไผซอยอยู่อาจารย์ผมมีผู้ใดได้เพิ่นเมื่อเมื่อแล้ว ผมอยู่ผู้เดียวกับพาสองสามองค์ เออเออสิไปซอยเด้อเดี๋ยวเห็นแล้วธุระก่อนอีกจักสองมื้อสิไป ท่านก็ไปโยมทิ้งวัดทิ้งวา ภาระหน้าที่เจ้าอาวาสไปช่วย ที่วัดป่าธรรมสูงกับลูกศิษย์ท่านวัยรุ่น หกเจ็ดแปดคนเป็นกำลังสำคัญโยม ท่านเป็นคนขยัน บางทีดำเมี่ยมเลยนะตากแดดทั้งวันเลยดูไม่จืดเลยข้างนอกดำ แต่ข้างในงาม นี่แหละไม่ออกผ้าขี้ริ้วห่อท้องบนว่า ถึงสีลำดำกิลีคือเถากำกาดำ แต่นางรจนาก็มองเห็นสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในของเจ้าเงาะรูปดำ รูปชั่วตัวดำแต่ภายในนั้นคือทองคำ ครูบาอาจารย์บางครั้งเขาดูไม่จืดเลยว้ายเป็นยังมากคือแดดคือดำแต่โอ้ยมุงหลังคาเขาก็แล้วว่าสัตว์ นั่นแหละท่านไปช่วยโยม เป็นกำลัง ลูกศิษย์ลูกหาท่านเป็นวัยรุ่นท่านพาทำเลยโยมเมื่อเห็นครูบาอาจารย์ทำญาติโยมชาวบ้านก็อยู่ไม่ทำเลย ฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่ไปเห็นงานพระอาจารย์ช้างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ท่านเดินระบบน้ำประปาเดินระบบไฟฟ้าวางแผนเด็บดีตั้งโรงทาน สามสิบสี่สิบโรงทานวางแผนให้นั่นก็คือครูบาอาจารย์และหลายองค์ที่ไปในขณะที่งานเอองานเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นคือผู้ปิดทองหลังพระ นั่นคือพระครูประภากรโสภิตพระอาจารย์เทพทิวา ท่านได้มาอยู่ป่าภูทอกวัดป่าภูทอกเมื่อก่อนโยมจนกระทั่งปัจจุบัน เจริญรุ่งเรืองวัฒนสถาพรเจริญด้วยวัตถุธรรมเสนาสนะ นี่คือบวรพุทธศาสนาที่ว่าเป็นถาวรพุทธศาสนาเจริญด้วยศีลด้วยธรรมแก่อุบาสกอุบาสิกาชาญาติโยมชาวบ้านทุกสารทิศได้มาปฏิบัติธรรมได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมกุลบุตรลูกหลานท่านอบรมกรรมฐาน ครูบาอาจารย์ภิกษุสามเณรที่ศึกษาปริจิตธรรม ก็ได้มารวมตัวกันปฏิบัติธรรมที่นี่ครบตามหลักสูตรโยมพ่อโยมแม่อุบาสกอุบาสิกาบ้านเราเราก็เป็นโยมธรรมปฐาก โยมเอ้ยเราเกิดมาก็เพราะบุญ วัดวันหนึ่งที่เราจะจากโลกนี้ไปทรัพย์สินเงินทองข้าวของที่เราสะสมมาไม่สามารถจะติดตามเราไปได้ แต่สิ่งที่จะติดตามเราไปได้ก็คือบุญและบาป โอกาสนี้เรามีบุญโยม คนที่มีบุญถึงได้สะสมอบรมบุญได้ คนที่ไม่มีบุญไม่สามารถมาร่วมบำเพ็ญบุญกับเราได้ อาตมาเดินทางไป ช่วงเทศกาลงานกฐิน ไปวางที่บางแห่งเขาก็ตั้งกองกฐินที่บ้าน รถติด เพราะว่าคนดูหมอลำซิ่งริมถนน ตีสองตีสามหกทุ่มตีหนึ่งเดินทางตลอดตลอดโยม รถก็ต้องชะลอเพราะคนข้ามไปข้ามมาในขณะที่รถชะลอมองไปเขามีอะไรกันเสียงเอกทึกคึกโครม เห็นคนงามๆสวยๆแต่งตัวโอ้ย ยืนเรียงแถวกันเต้นอยู่หน้าร้าน งามแต่ภายนอก แต่ข้างในก็ไม่ทราบ ไม่เหมือนคุณตาคุณยายโยมพ่อโยมแม่คุณยายทั้งหลาย งามภายใน งามศีลงามธรรมงามกิริยามารยาท งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด แม้แต่สิ้นลมหายใจ ครูบาอาจารย์ไปล้างหน้าให้คุณยายก็นอนยิ้มเหมือนคนนอนหลับนั่นคืองามในที่สุด งามศีลงามธรรมโยม นั่น คนที่มีบุญถึงบอกว่าเขาทำบุญได้บุญได้กุศลบางที่บางแห่งก็เดินทางมาเห็นแห่กองกฐินฟ้อนกองยาว นั่นแหละก็คือบุญเหมือนกันกับพวกเราแต่มันต่างกันฉะนั้นเราทำไร่ทำนาเราเลือกที่ไร่ที่นา เมื่อเลือกที่นาแล้วนาดีดินดำน้ำชุ่มนาดินนั้นมีวัดมีปุ๋ยมีจุลินทรีย์เป็นอาหารของพืชเราหว่านข้าวกล้าลงไปข้าวกล้านั้นก็เจริญเติบโต ทำน้อยๆไม่ต้องทำมากไร่แต่ได้ข้าวเต็มยุ้งเต็มชามถ้านาไม่ดีดินไม่มีปุ๋ยไม่มีจุลินทรีย์อาหารของพืชหว่านลงไป เกิดขึ้นมาก็เก็บเกี่ยวได้ไม่เต็มที่เต็ม เต็มที่เราตั้งใจไว้เช่นเดียวกันนาเนื้อแห่งบุญกุศลที่เราได้หว่านลงไป ใจของเราเกิดศรัทธา ตั้งใจประพฤติตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเนื้อนาบุญก็คือครูบาอาจารย์ ทุกบาททุกสลึงเข้าใจว่าสิ่งที่คุณยายทั้งหลายได้มาด้วยความยากลำบาก บางคนเงินเดือนผู้เฒ่าเดือนห้าร้อยบาทเก็บสะสมไว้ตั้งใจ แม่ใจไปทำบุญกับเพิ่นเด้อยายใจไปจองกฐินกับเพิ่น ลูกเต้าหล่อหลานอยู่กรุงเทพส่งเงินมาแม่จ๋าพ่อจ๋า ไปจองกฐินให้ลูกด้วยนะหนูไม่ได้กลับบ้านฝากไปจองกฐินให้ลูกด้วยคุณตาคุณยายก็มาจองเป็นเจ้าภาพเอาเงินลูกสาธุ บุญกุศลที่ลูกผู้ข้าได้ส่งเงินมาให้ขอบุญขอคุณบุญกุศลจงปกปักรักษาลูกผู้ข้าเด้อนางเด้อ ตกน้ำอย่าไหลตกไฟอย่าไหม้ไปไสให้มีผู้หักผู้แพงผู้เมตตาเด้อลูกเด้อให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองในศีลในธรรม ให้พรอธิษฐานจิตให้ลูกบุญกุศลส่งผลดลบันดาลให้ลูกที่ทำมาค้าขายรับราชการอยู่ต่างจังหวัดได้ผลผลิตแห่งบุญเช่นเดียวกัน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายคุณยาย ครูบาอาจารย์เข้าใจเสมอว่าทุกบาททุกสลึงที่คุณตาคุณยายญาติโยมทั้งใกล้และไกลได้มาร่วมบริจาคทานท่านจะเอาไปสร้างบุญกล้าสร้างกุศลต่อยอดบุญให้คุณตาคุณยายญาติโยมโยมพ่อโยมแม่สร้างพระอุโบสถพัฒนาวัดวาอาราม ให้สมเจตนาตัวท่านครูบาอาจารย์มีแต่บาทใบเดียวพอได้ภิกขาจารได้เลี้ยงชีพเป็นวันๆไป สุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรไปนอกจากบุญกุศลฉะนั้นพวกเราทั้งหลายครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาทุกสารทิศมาร่วมโมทนาบุญคุณกับญาติกับโยม ขอเป็นกำลังใจ กับคุณยายคุณตาเหมือนพระอาจารย์เกสรอินทวังโสสี่ห้านาทีนั่นคือกำลังใจ ครูบาอาจารย์มีกำลังใจ จะอยู่ในพุทธศาสนาสืบต่อไปก็ได้รับกำลังใจจากโยมพ่อโยมแม่เช่นเดียวกันโยมพ่อโยมแม่อุบาสกอุบาสิกาคุณตาคุณยายก็มีกำลังใจจากลูกพระลูกเณรเช่นเดียวกัน ฉะนั้นพวกเรามีบุญนะได้มาประสบพบเจอกันบุญแต่ภพชาติปางก่อนส่งผลดลบันดาลได้ประสบพบเจอในชาติปัจจุบันนะฉะนั้นอนาคตข้างหน้าคิดว่าบุญนี่แหละเป็นที่พึ่งของพวกเรา อาตมาขอโมทนากับครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์โดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาสนะพระภูประภากรโสภิตอืมท่านได้เป็นพระครูชั้นเอกด้วยบุญบารมีของท่านก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์ท่านเจ้าว่าจงเจริญในพุทธศาสนาเจริญในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญในข้อวัดข้อปฏิบัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของอุบาสกอุบาสิกาตลอดกาลนานด้วยเถิดให้สุภาพพรรณนามัยของพระอาจารย์จงแข็งแรงบริบูรณ์สมบูรณ์ปราศจากโรคาพาธทั้งหลายทั้งปวงขอให้บุญกุศลคุณงามความดีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณแห่งองค์พระแก้วมรกตคุณแห่งองค์พระธาตุพนมคุณแห่งพระสามเทวาธิราชบารมีธรรมองค์พระมหากษัตริย์ขอจงอภิบาลปกปักรักษาคุ้มครองอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยบารมีแห่งธรรมที่เราทั้งหลายได้ตั้งใจปฏิบัติร่วมกันมา จงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นเพราะเป็นปัจจัยอำนวยหนุนส่งและพวกเราทั้งหลายนั้นจงถึงซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานติดตามพวกเราทั้งหลายไปทุกภพทุกชาติทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ